สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The WishList Tarot ฝากผู้ติดตามทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์คลิป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้เราจะมาเล่น Random กัน ซึ่งเป็นการสุ่มพลังงานโดยรวมของผู้ที่พบเห็นคลิปนี้ ดังนั้นก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ยังไงก็เข้ามาดูเพื่อความบันเทิงไปแล้วกันนะคะ สำหรับหัวข้อ Random ในวันนี้คือ การงานของคุณในช่วง สาม เดือนนี้จะเป็นยังไง ซึ่งคลิปของเราทุกคลิปนะคะจะเป็นแบบ time rate คือไม่จำกัดเวลา จะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ หรือจะเข้ามาดูซ้ำอีกก็ได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิป Random คลิปนี้ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่เป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ใช่การดูแบบส่วนตัว ตรงหรือไม่ตรงนะคะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงไปละกัน ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูพลังงานในปัจจุบันของคุณก่อน ว่ามีพลังงานเป็นแบบไหน แล้วค่อยไปดูนะคะว่าการงานของคุณในช่วง สาม เดือนนี้จะเป็นยังไง ซึ่งพลังงานในปัจจุบันของคุณนั้นนะคะ ก็คือ ตอนนี้ชีวิตของคุณก็มีความมั่นคงแล้วในระดับหนึ่ง แต่คุณนะคะก็ยังอยากหาความมั่นคงเพิ่มขึ้นไปอีก อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ก็เลยมองหาลู่ทางการทำมาหากิน หรือวางแผนทำงานเพิ่ม เพื่อหารายได้เพิ่มขึ้น ชีวิตจะได้มีความมั่นคงมากกว่านี้ และก็อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งคุณนะคะก็กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆอยู่ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ก็ได้ เช่น อาจจะสนใจไลฟ์ขายของทางโซเชียล ในแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นใน TikTok ไอ จี หรือ Facebook หรือคุณนะคะอาจจะกำลังสนใจงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้ เช่น สนใจที่จะไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมาย หรืออาจจะไปแบบ work and travel อะไรประมาณนี้ คือตอนนี้นะคะคุณกำลังมองหาโอกาสอยู่ กำลังชั่งใจตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับชีวิต ซึ่งถ้าพลังงานของคุณตรงนะคะ ก็ฟังต่อ หากไม่ตรงนะคะ ก็ลองฟังเล่นๆ เพื่อความบันเทิงไปแล้วกัน สำหรับการงานของคุณนะคะ ในช่วง สาม เดือนนี้จะเป็นยังไง ในช่วง สาม เดือนนี้นะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ คุณจะมีโอกาสได้ทำงานใหม่ ธุรกิจใหม่ หรือโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทำให้คุณนะคะมีความกระตือรือร้น มี passion กับมัน ซึ่งในตอนแรกนะคะที่คุณได้เริ่มทำ ก็อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง มีความเครียด เหนื่อยที่ต้องดิวทั้งงานทั้งคน และในช่วงเริ่มแรกนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องปรับตัว เรียนรู้ ศึกษาในสิ่งที่คุณจะทำก่อน แต่คุณนะคะก็เป็นคนเก่ง ฉลาด มีความสามารถ หัวไว ก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และสามารถปรับตัวได้ในที่สุด ซึ่งไม่ว่าจะเป็นงานด้านไหนก็ตามนะคะ ในช่วง สาม เดือนนี้ จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องศึกษาและเรียนรู้ในงานที่จะทำ ว่าลักษณะงานที่คุณจะทำเนี่ยเป็นยังไง แบบไหน และเมื่อคุณชินแล้วนะคะ ทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทางเอง สำหรับใครนะคะที่กำลังตกงานอยู่ ก็มีโอกาสได้รับงานใหม่ ส่วนใครนะคะที่กำลังค้าขายออนไลน์ ก็เป็นช่วงที่คุณนะคะจะต้องเรียนรู้ทักษะ วิธีการขาย พวก marketing ต่างๆ และส่วนใครนะคะที่อยากไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมาย หรืออาจจะไปแบบ work and travel หรือไปเรียนแลกเปลี่ยนหรืออะไรก็ตาม ในช่วง สาม เดือนนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ไป เพราะอาจจะติดปัญหาเรื่องวีซ่า เรื่องนายจ้าง หรือเรื่องภาษานะคะ ที่คุณจะต้องเรียนรู้และเตรียมพร้อมให้ดี ซึ่งคุณนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ไป หลังจากช่วง สาม เดือนนี้ นับจากวันที่คุณเข้ามาดู น่าจะประมาณผ่านไปสัก ห้า เดือนขึ้นไป ถึงจะมีความชัดเจน ส่วนพลังงานอื่นๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาชมคลิป Random คลิปนี้ จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ขอให้คุณนะคะ สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกประการ นี่ก็คือคำทำนายของผู้ที่เข้ามาชมคลิป Random คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ